สวัสดีครับ อยู่กับช่องเติ่งศักดิ์ STUDIO นะครับ ครับ ยังทันได้หลับได้นอนอยู่ครับ ออกกะมาครับ ออกกะมาครับ ซักเสื้อผ้า ยังทันได้หลับได้นอนนะ ซักเสื้อผ้ายังบ่ทันแล้ว หน้าดำไหม แลงพ้อกันครับ หน้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง จวดๆ อยู่ตลาดรวยทรัพย์เพิ่นว่า มื้อนี้ วงใหญ่เต็มวง กำลังตั้งเวทีอยู่เพิ่นว่า ตากผ้าก่อนจักหน่อย ตากผ้าก่อน ยังทันได้นอนเนี่ย 5 โมงก็ออกไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง